สวัสดีละกาตักใต้พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดับสิ่งทางด้านยูทูบครับกระผมใจเอกนมต้นก้นบอกก้นจ่าครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ เมื่อนี้เดินทางมาจังหวัดศรีสะเกษครับ มาหาญาติพอดีเจอเจ้า KOBELCO ครับ เอส เค สองร้อยนะครับ Mark Ten ครับพี่น้อง เอส เอ็ม พาพี่น้องมาเบิง เป็นอีหยังที่นาเบิงมาว่าเพิ่นขึ้นมาอยู่เทิงกองหินครับ สูงสูงนะครับพี่น้อง พี่ ผม ก็เลยขออนุญาตเพิ่นขึ้นมาไทยนะครับ เห็นเพิ่นยางขึ้นมาเทิงกองหิน <laughs> ของบริษัททาไส้ลุงอรุณครับ รถกำลังได้เจ็ดร้อยชั่วโมงนะครับ ขึ้นมาสต็อกหินใหญ่ เพื่อจะทำตลิ่งนะครับ โอ้ยอย่างไรจะขึ้นไปข้างบนได้เนาะ <laughs> พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งครับ อาจจะลื่นๆหน่อยฝนตกครับ ตัวนี้เป็นตัว ประหยัดราคาลงนะครับ ตัวประหยัดราคานะครับ อืม ข้างล่างสีปลอกกันมากครับ <laughs> เอาเดี๋ยวพากันไปเบิ่งข้างบนครับ อาจจะขึ้นยากหน่อยแต่จะขึ้นนะครับ แต่ก็จะขึ้นไป <laughs> มิติใหม่ของการถ่ายทำครับ มิติใหม่แห่งการถ่ายทำเลยครับ สำหรับ รถไมคโครนะครับช่องอุบลดับสิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งแบบสูงๆครับ โอ้ ได้เอ็มลอยมาฝากเพิ่นขวดหนึ่งครับ เจ็ดร้อยยี่สิบชั่วโมงมาสันวารถคันนี้นะครับ กับเจ้าโกเบครับ เอส เค สองร้อยนะครับไอ้หนุ่มซามูไรผู้ใดก็มักครับรุ่นนี้ ไผก็มักผู้ใดก็ เสือกตาครับ โอ้งามหลายครับพี่น้อง เบิ่งมุมสูงแห่งตางามครับ <laughs> แค่มันตกลงไปนี่เนี่ยโอ้ครับพี่น้องครับ <laughs> กับของท่าสายรุ่งอรุณนะครับสู่หินตัวนี้หินใหญ่เอามาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ โรงโม่ทางด้านอำเภอเขมราชนะครับเพิ่นว่านะครับจากการสอบถามเบื้องต้นครับ กับ เอส เอ็ม รุ่นนี้เป็นการตัดนะครับ ตัดเอ่อหลายๆอย่างเลยครับ บ่ว่าสิเป็นไฟท้ายบ่ว่าสิเป็นกล้อง แล้วก็บ่ว่าสิเป็น เอ่อรุ่นนี้บ่มี บ่มีตู้เย็นเด้พี่น้อง รุ่นนี้ตู้เย็นไม่มีนะครับธรรมดาแล้วรถแมคโครเนี่ยจะมี ช่องนะครับเป็นช่องเหมือนตู้เย็นนะครับใส่น้ำให้มันเย็น ไว้จะกินนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่มีนะครับ ตัดออก เพราะว่าเอาราคาถูกลงนะครับ นี่คืออีกมุมหนึ่งครับพี่น้องอีกมุมหนึ่ง สำหรับ คนขับรถแมคโครครับ บ่ได้ บ่ได้ขุดแต่ดินนะครับรถแมคโครนี่สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ ก็นี่อยู่ข้างบนสูงเลย นะครับลองคนกายสิเคยครับ ครับตั้งแต่ขุดสระนะครับแต่ว่าอันนี้ ตักหินนะครับกองสต็อกหิน โอ้ ถือว่าเป็นงานที่ต้องใส่ฝีมือคือกันครับพี่น้องฝีมือเพราะอะไรดี พอยางคือว่าอยู่สูง <laughs> คันคันบ่เก่งกะ ขึ้นมาบ่ได้เด้นะครับเอา แสดงว่าคนขับเพิ่นก็เก่งนะครับ คนขับก็เก่งนะครับฝีมือนะครับ กับรถใหม่ๆของท่าทรายรุ่งอรุณนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเห็นแคทนะครับเห็นแคทอยู่ สองคันมาได้ไปไทยให้พี่น้องในเบิ้งนะครับสามสองสามสองคันเลยจอดคู่ครับ ก็คือสีแห้งดีอยู่ดอก ไม่ต้องห่วงเลยครับตัวนี้เครื่องฮิโน เจ โอ ไอ อี ครับ อาจจะเป็นมุมหนึ่งนะครับที่ หลายๆคนไม่ได้รีวิวมุมนี้นะครับ <laughs> กระผมใจเอกนมต้นพาพี่น้องก็เบิ่งมุมสูงๆครับ ในการสต็อกหินครับ โอ้ พอดีเนี่ยเห็นเป็นนะครับแวะหาไอหาไส้ นำเอา เอ็มลอยมาฝากครับทีมงานรถแมคโครน้ำกันนะครับ ทีมงานนะครับ เหตุการณ์แบบนี้หลังจากกินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง ต้องง่วงแน่นอนเลย <laughs> รถแมคโครสองร้อยเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ โอ้ เป็นแต่เค็ดเขียวครับ อีหยังคือเค็ดเขียวตีใจเอกเสียวฟันครับ <laughs> บางคนก็บอกใจเอกเอ้ยบอกไทยแน่ว่าสันว่าเอานะครับพยายามจะเสริมนะครับ พยายามจะเสริมไทยให้นะครับ <laughs> รุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับเป็นรุ่นประหยัดของโกเบนะครับเป็นรุ่นประหยัดของมาร์คเทนไฟไทยกับบ่มีครับพี่น้อง ธรรมดาแล้วกันว่าถึงโกเบนี่ต้องมีไฟไทยครับสลับกันมีมับมีมับครับ อันนี้ไม่มีไฟท้ายครับตัดไฟท้ายออกตัดกล้องหลังออกแล้วก็ตัด โอ้หลายอย่างออกนะครับ ต้องไปถามก่อนต้องไปถามคนขับ ว่าใช้ดีไหมเนาะ ต้องไปถามป๋าก่อน นะครับให้ป๋าออกกล้องนะ <laughs> โอ้ เบิ่งครับ โอ้ สวัสดีครับผมป๋าใส่ดีป่ะครับ
ก็โอเคครับผมใส่ดีอยู่
โอ้นี่มีผ้า
มันยังบ่ทันได้รื้อออกครับผม
โอ้ นี่ครับพี่น้องปลายางหน้าฝนบ่
บ่ครับตั้งแต่มาพร้อมรถเลยเวลาทำความสะอาดมันทำความสะอาดง่ายนำแน่นะ
โอ้ โอ
เวลาน่ะเราดึงผ้านี่ออกมาทำความสะอาดเลย
้ โอ้นี่คือการรักษาความสะอาดอีกแบบหนึ่งครับ
เออมันก็ ต่อดีมันก็ ดีอยู่แต่ว่ามันยังข้อเสียก็มีคือกัน
ครับ เนี่ยเป็นยังไงวะนี่
มันไอ้ มันเบาแฮงโพด
มันเบาแห้งโพด
เออมันเบาเพราะว่าเวลาเราขึ้นขึ้นมอๆขึ้นสูงๆสิมัน
ครับ อืม
มันมันต้องใช้แขนซอยอะนะ
เออครับ
มันมันบ่คือพวกไอ้พวกสูพวก
แคทเขาเนาะ
พวกแขนเขา
ครับ
นั่นดีกว่า
มันเบาโพดมันเบามันเบาเกินเนาะอืมอันนี้
มันเบา
เบาเกินครับพี่น้อง เอาอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่ ถามจากปากคนขับนะครับ
ครับผม
ทุกทุกที่ที่ผมไปทายเนี่ยผมก็พยายามถามว่าข้อมูลแต่ละ แต่ว่าตัวนี้บ่มีตู้เย็นในกินน้ำเย็นเนาะ
บ่ครับ อยากกินน้ำเย็นก็ <coughs> ซื้อซื้อ
ซื้อเอาซื้อเอา
ซื้อเอา
ซื้อเอาแต่ว่าเห็นงานจริงๆก็ต้องมีความมีความเก่งเนาะป๋าเนาะจึงสิย่างขึ้นมาจังซี่นะ
ครับเพราะว่า
ครับ ต้องมีความชำนาญดิ
ก็เรา ต้อง แนมนำว่าเวลาบางเทื่อเนี่ยเราย่างคันเราบ่แนมบ่สังเกตดีๆนี่เวลาเราย่างมันบิดโซ่บิดหยังนี่มันมันเข้าไปในเข้าใน
อืม
ในโซ่
ครับ
บกโซ่โซ่เฮ็ดให้โซ่บิด
ครับ โอ้ครับ
บางเทื่อก็พลาดคือกัน
ฟาดด้วยกันหินก้อนใหญ่เนาะ
ครับ ครับผมเพราะว่าหินหินมันดิ้นได้
ครับ
มันมันบ่คือทราย
ครับอืม
ขนาดคนย่างขึ้นก็ยังลื่นก็ยัง
แม่นแม่นครับนี่คืออีก
แต่ว่าก็ต้อง ใส่ความชำนาญในจักหน่อยหนึ่ง
ครับ จากปากคนครับขอบคุณป๋าครับ
ครับผมครับผมบ่เป็นหยังครับผม
ขอบคุณป๋านะครับขอบ รบกวนรบกวนรบกวนเวลานะครับ
ครับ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 
<laughs> ขอบคุณครับผม นี่คือหนึ่งความหูครับ นี่คืออีกหนึ่งความรู้นะครับที่กระผมได้จากคนขับนะครับ ว่า พอเบาเกินก็ก็บ่ดีนะครับ เบาเกินก็ไม่ดี เอา เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่มุมข้างล่างครับ นี่คือมุมข้างล่างครับพี่น้องจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ <laughs> อยู่สูงครับ อยู่บนกองหินครับ แข็งแกร่งนะครับเจ้า KOBELCO SK สองร้อยนะครับ เอส เอ็ม คันนี้นะครับ Mark Ten ใหม่ๆครับพี่น้อง อันนี้อาจจะอีกมุมหนึ่งนะครับที่ กระผมนำเสนอพี่น้องนะครับทุกที่เนาะ ก็ มันเป็น รถตลาดที่ คลาสสิกแล้วก็งามตลอดครับโกเบนะครับ รุ่นนี้สวยนะผมว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่สวยนะครับมองดูรูปลักษณ์ภายนอกก็สวยมากนะครับ แล้วก็บ่ต้องห่วงน้ำนะครับ บ่ต้องห่วงเรื่อง อะไรบ่ต้องห่วงเรื่องการสึกหรอเร็วบ่เร็วนะครับ อันนี้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับตีตลาดแตกมาจน โอ้จนฮอดปานนี้ละนะครับสำหรับ KOBELCO SK สองร้อยนะครับ คันนี้อาจจะสังเกตเห็นนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็น อยู่ที่ปุงกีนะครับระหว่างช่องจระบีปุงกีเนี่ย พี่น้องสังเกตบางเดือนนะครับ อ่าเนี่ยใกล้ๆนะครับสิมียางในรถนะครับ เพิ่นมัดไว้นะครับ สิเป็นยางในรถเอ่อ มอเตอร์ไซค์หรือว่ายางในรถจักรยานนี่ล่ะมัดไว้อยู่หูอยู่สมองสลักนะ ถ้าผู้ที่หูก็คือหูไปแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับขออนุญาตอธิบายให้พี่น้องฟัง อดีตเขาผูกไว้นะครับ เป็นงานกับทรายนะครับเนี่ย ข้างๆสิมีกองทรายนะครับ ตักทราย ดูๆบ่อยๆตักทรายบ่อยๆเนี่ยทรายจะเข้านะครับพอเข้าปุ๊บสลักปุงกี้ก็จะรวมครับ เหล็กก็จะสึกหรอ ก็เลยทำการเอาปิดไว้นะครับมัดไว้นะครับอาจารย์วีแล้วก็มัดไว้ เป็นกันฝุ่นกันทรายครับเอ้านี่คืออีกความรู้หนึ่งผู้ใดเสียเอาไปเหตุการณ์ใดเด้อนะครับพี่น้อง <laughs> บ่สงวนสิทธิ์ครับ บ่ห้ามนะครับ <laughs> เอานี่คือ KOBELCO ครับ SK สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ มาเทน เอส เอ็ม ครับตัวประหยัดเชิงเงินนะครับประหยัดเงินประหยัดทุกอย่างนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งรถขุดซ้ำนี่นะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณพี่น้องกันหลายนะครับ โชคดีมีเงินใส่ครับ อำลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ